พาท่านผู้ชมมาที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ นี่ค่ะเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่โอ้กะจู๋เปิดให้สื่อมวลชนเข้าเยี่ยมชมที่แปลงผักค่ะ และวันนี้นะคะดิฉันจะมาร่วมปลูกผักนวัตกรรมใหม่ที่นี่ เพิ่มผลผลิตได้ถึง สาม เท่าตัว รองรับตลาดที่กำลังต้องการผักออร์แกนิกมากขึ้นค่ะ กว่าที่เราจะปลูกผักได้เนี่ยเราต้องทำยังไงบ้าง
ครับ คือจากการหยอดเมล็ดนะฮะหยอดเมล็ดโดยเครื่องจักรเสร็จเนี่ยเราก็จะเอาเข้าเข้ามาตรงนี้เรียกว่าอนุบาล
อืม
เราจะอนุบาลเขาประมาณสิบห้าวันเมื่อเขาโตเต็มที่สิบห้าวันเนี่ยเราก็จะเริ่มเอาย้ายไปลงแปลงปลูกเราต้องปลูกทุกวันเพื่อตัดทุกวันเพราะร้านเราเปิดทุกวันต้องกินทุกวัน
ความต้องการผักออร์แกนิกที่เพิ่มมากขึ้นนี่แหละ
ใช่ครับ
ทำให้โอ้กะจู๋ต้องเอานวัตกรรมในการปลูกผักใหม่ๆเข้ามา
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมได้ข่าวว่าเนี่ยผักเหล่านี้เนี่ยพอไปปลูกในกระบะแล้วเนี่ยได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นถึงสามเท่าตัว
ครับใช่ครับ
มันเป็นยังไงคะ
ใช่ครับคือปกติเนี่ยเราก็ปลูกแบบทั่วไปก็ลงในดินนะฮะมันก็มีปัจจัยของวัชพืชของอะไรเยอะแยะแล้วที่สำคัญนะฮะแปลงดินเนี่ยอาหารเนี่ยมันไม่ได้ทั่วทั้งแปลง
อืม
ในหนึ่งตารางเมตร
ค่ะ
แต่พอเรามาอยู่ในกระบะเนี่ยเราสามารถปรุงอาหารให้มันอยู่ในกระบะมันไม่หนีไปไหน
โอ
ดังนั้นพืชเว้ลาปลูกมันก็เลยได้อาหารที่สมบูรณ์ขึ้นครับ
แล้วพอเขาโตกี่วันจากสิบห้าวันเอาไปปลูก
ปลูกในแปลงอีกสามสิบวันรวมทั้งสิ้นก็สี่สิบห้าวัน
อ๋อ แสดงว่าผักสลัดที่เรารับประทานกันเนี่ยอายุเขาอยู่ที่สี่สิบห้าวัน
อันนี้คือผักใหญ่นะฮะตรงนั้นก็คือผักบุ้งต้นอ่อนทานตะวันนะฮะ
ค่ะ
อันนั้นก็ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณเจ็ดวันเขาวิจัยมาว่าธาตุอาหารสูงมากด้านนู้นก็จะเป็นต้นอ่อนข้าวสาลี
ค่ะ
เราไปคั้นเอาโคโลฟิลเขียวๆเขาออกมา
ที่เรากินเป็นน้ำ
แล้วมาทำเป็นลอดช่องครับอันนี้เป็นหนึ่งเดียวที่โอ้กะจู๋มีลอดช่องต้นอ่อนข้าวสาลีเวลาไปทานก็จะมีกลิ่นออกเหม็นเขียวนิดๆนั่นคือไฮโคโลฟิลนะฮะ
อ๋ อ อ๋อ อ๋อ ในแต่ละวันเนี่ยโอ้กะจู๋ผลิตผักออกไปบริการผู้รักสุขภาพเนี่ยมากน้อยแค่ไหน
ในแต่ละวันที่เราเอาขึ้นจานเนี่ยนะฮะวันหนึ่งเราจะใช้อยู่ประมาณสองตัน
สองตัน
ในสิบเก้าสาขาเดี๋ยวธันวานี้เราจะครบยี่สิบสาขาแล้วนะครับในกรุงเทพแล้วก็ยังมีร้านร้านเล็กในอเมซอนอีกตอนนี้ตัวเลขก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็ทำให้เป็นส่วนหนึ่งที่ เราเริ่มมองเห็นโอกาสว่าเราเป็นคนมีโอกาสจากฝั่งผู้บริโภคถ้าเราปลูกเองกำลังเรามีเราสามารถทำได้จะขยายเท่าไหร่ก็ได้ณปัจจุบันเราปลูกไปสามร้อยกว่าไร่แล้วเรากำลังคิดว่าทำไมเราไม่เอาโอกาสนี้แบ่งปันให้คนที่ด้อยโอกาสกว่าเรานะฮะพี่น้องที่อยู่บนบนป่าบนเขาบนดอยเขาก็อยากจะปลูกออร์แกนิกแต่เขาไม่มีที่ขายเรากำลังมองว่านั่นคือป่าต้นน้ำนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าเขาปลูกเคมีเขาก็มีสารเคมียาฆ่าแมลงอะไรเวลาฝนตกก็ชะล้างลง ลำห้วยแล้วก็ไปสู่ลำคลองแล้วก็ไปสู่แม่น้ำ
ค่ะ
อันนั้นเรามองเรื่องมลภาวะเรามองว่าเฮ้ยถ้าเราเป็นจิ๊กซอว์เล็กๆสักตัวไปช่วยเขานะทางด้านการตลาดทดลองให้เขาปลูกแล้วเราอยากช่วยเขาแล้วเราก็เอาเข้ามาในครัวส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเราก็จะเอาขายสู่ลูกค้าผมเชื่อว่าเรามีลูกค้าที่เป็นห่วงสุขภาพในครอบครัวนะฮะ
ค่ะ อื ม ค่ะ
อยากทานผักคุณภาพดีแต่ไม่รู้ซื้อที่ไหน
อืม
อีกหน่อยหน้าร้านโอ้กะจู๋ทุกสาขาเราจะมีขาย
ค่ะ
เราจะเป็นตลาดเล็กๆเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆครับ
ค่ะ คือแสดงว่าณวันนี้เนี่ยผักสลัดที่ท่านผู้ชมรับประทานเนี่ย
ครับ ครับ
มาจากฟาร์มที่โอ้กะจูนะคะ แล้วในอนาคตก็จะมีส่วนที่โอ้กะจูไปให้โอกาสชาวเขาชาวดอยเนี่ย
ใช่ ใช่
ปลูกผักสลัด
ใช่ทั้งทั้งผักอื่นด้วยครับเราจะมีคะน้าปวยเล้งมีอะไรเยอะแยะไปหมด
ไป อ๋อ อืมท่านผู้ชมคะนี่คือจุดขายของโอ้กะจูที่ดิฉันมั่นใจเลยว่าเวลาที่เรามารับประทานเนี่ยเราได้กินผักออร์แกนิกนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วกินผักให้หมดทุกชิ้น ทุกวันนี้ปลูกทั้งหมดกี่ไร่คะ
ณปัจจุบันเนี่ยปลูกไปแล้วสามร้อยกว่าไร่เรายังเตรียมพร้อมอีกร้อยกว่าไร่นะฮะเพื่อการขยายสาขาของเราคำว่าผักออร์แกนิกพิสูจน์ง่ายมากเลยฮะ
อืม ทำยังไงคะ
ถ้าท่านเอาเก็บไว้ในตู้เย็น สามวันไม่เน่าอนุมานได้ว่ามันน่าจะเป็นออร์แกนิกแต่ถ้าสามวันมันเน่านะฮะท่านบอกได้เลยครับไม่ใช่ออร์แกนิกครับ
เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปร่วมปลูกผักในกระบะกันนะคะซึ่งจะเพิ่มผลผลิตได้นะคะ
ครับ
เดี๋ยวคุณชัชชาญพาไปอ่ะไปกันค่ะ
ครับผมครับครับ
ท่านผู้ชมคะดิฉันมาร่วมปลูกผักกับโอ้กะจูนะคะ เป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ ปลูกในแปลงเล็กๆแบบนี้นะคะ ในกระบะเล็กๆเนี่ยสามารถเพิ่มผลผลิตได้ถึงสามเท่าตัวค่ะ นี่ค่ะ ผักต้นน้อยๆนี่นะคะ อายุ สิบห้า วันนะคะ เอามาลงปลูกในกระบะแบบนี้นะคะ กระบะละหกต้นนะคะ ใช้เวลาอีก สามสิบ วันค่ะ ก็สามารถรับประทานได้ที่สามารถเพิ่มผลผลิตได้เนี่ยเพราะว่าถ้าปลูกในแปลงผักเนี่ยเมื่อเก็บเกี่ยวแล้วต้องมีการพักหน้าดินนะคะ แต่แบบนี้สามารถปลูกได้ต่อเนื่องทำให้ได้ผลผลิตเพิ่มมากขึ้นถึง สาม เท่าตัวค่ะ ท่านผู้ชมคะแปลงผักที่เขียวอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะเมื่อกี้ที่ดิฉันปลูกผักไปนะคะ ในอนาคตอีก สามสิบ วันค่ะ นี่ อีก สามสิบ วันนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ดิฉันก็จะปลื้มมากว่าต้นที่เราปลูกนั้น ส่งต่อไปให้คนไทยได้รับประทาน
ครับผมครับถึงหน้าร้าน
ผักออร์แกนิกกันค่ะ
ครับผม
ค่ะ ท่านผู้ชมคะ โอ อาร์ นะคะเข้ามาถือหุ้นที่โอ้กะจู๋ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะมาคุยกับผู้อำนวยการใหญ่ของ โอ อาร์ นะคะคุณสุชาติคะ โอ อาร์ มาถือหุ้นโอ้กะจู๋ณวันนั้นตัดสินใจยังไงคะ
ครับณวันนั้นเราดูแล้วเนี่ยโอ้กะจู๋นะครับหนึ่งเรามองว่าเป็นโอกาสของดาวรุ่งของจังหวัดเชียงใหม่ที่เราคิดว่าจะพัฒนาด้วยกันได้การที่สองมุมมองการธุรกิจคล้ายกันครับก็คือดูแลชุมชนสังคมสิ่งแวดล้อม
อืม
อันที่สามก็คือเขากำลังพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะครับก็คือผักอินทรีย์ของเราเนี่ยนะฮะเพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถที่จะได้รับสินค้านะครับบริโภคที่ดีนะครับมีความสุขภาพที่ดีกับผู้บริโภคนี่ก็ตรงใจกับทางวาครับ
ค่ะคือวันนี้เนี่ยถ้าไปที่ พี ที ที Station นะคะบางสาขาเนี่ยจะเห็นโอ้กะจู๋อยู่ในนั้นด้วย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นะคะมีตั้งสาขาให้เราได้ไปรับประทานกันถึงกรุงเทพเลย
ครับและบางส่วนบางส่วนตัวนี้เราไปอยู่ในร้านอเมซอนด้วยครับ
นะคะ นี่คือถือหุ้นอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เห็นว่าในอนาคตเนี่ยจะร่วมกันปั้นแล้วก็จะผลักดันเข้าตลาดหลักทรัพย์ด้วย
ครับเรามองว่าโอ้กะจู๋เป็นเป็นธุรกิจที่ดีนะครับแล้วก็มองว่ามีความเข้มแข็งเมื่อมีความพร้อมเนี่ยเราคิดว่าโอ้กะจู๋เนี่ยมีความพร้อมที่ต้องเติบโตอย่างยั่งยืนนะครับเราก็เลยคิดว่าศึกษาคุยกันแล้วนะครับว่าจะพาโอ้กะจู๋เนี่ยเข้าตลาดทรัพย์เพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้มีโอกาสเป็นเจ้าของนะครับในสินค้าที่มีคุณภาพดีแล้วก็เป็นโอกาสที่ให้เห็นว่านะครับคนต่างจังหวัดเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาเติบโตได้ร่วมกันในการนำพาโอ้กะจู๋เนี่ยเข้าตลาดทรัพย์
อืม อืม และนี่คือสิ่งดีๆที่มอบให้กับคนไทยนะคะก็คือผักออร์แกนิกวันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่พาเรามาเยี่ยมชมที่โอ้กะจู๋นี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ